ว้าว เราได้เก็บเห็ดผึ้งหวานนะคะ น้องน่ารักตุมุติมิมากเลย เห็ดผึ้งหวานนะคะ อันนี้ดอกใหญ่ ดอกใหญ่แต่มันเน่าแล้วนะทุกคน มันเสียแล้ว เบิ่ง ขาเพิ่นบ่ได้ ปล่อยให้เป็นเชื้อต่อไปนะคะ สวยมาก เราจะตัดขาทิ้งนะคะ สไตล์พิว ว้าว ดูอันนี้ อันนี้น้อง
They grow special, huh?
ที่รัก look, look.
How did they grow?
อุ้ย they grow like this อะ How I can collect? Oh my God. Oh.
It's broken, huh?
Broken. He not good. But okay, good, not good. Yesterday go to den, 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 today go to find mushroom. นี่ they say can eat นะคือ
Who knows?
<sighs>
Are you okay?
No, I'm not okay.
Hello. Look over there, it's also a big one.
Yeah.
Over here.
I love. Oh, I love.
And here it's also one.
Look at that. อุ้ย cute one. Oh my goodness. Happy time. โอ้ย น้องใหญ่มาก ทุกคนดู อุ้ย ขาสวยเลยอ่ะ Oh, and this one. Oh,
It's a little bit soft. It's an old one, huh?
It's soft. อันนี้แก่แล้วนะคะ แต่จะให้เขาเกิด
Yeah, it's soft, huh?
Soft นะ Let she be here. เราเอาดอกนี้นะทุกคน
That looks a good one, huh?
Good one. ว้าว ทุกคน โอ้ สวยเลย เก็บเห็ด อ้าว I saw one over there. โอ้ น้องมาเกิดอยู่ตรงนี้ ปะ กลับบ้านกับแม่ลูก ว้าว ทุกคนดูสิ ว้าว ดอกใหญ่มาก ทุกคนดูดอกนี้ โอ้ มันนุ่ม มันนุ่ม มันแก่แล้วค่ะ ปล่อยให้เขาเป็นเชื้อต่อไป แก่แล้วเป็นเชื้อต่อไปนะจ๊ะ ใหญ่มาก โอ้ย น้อง น้องมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ โอ้โห เกิดไปทั่วเนาะ เบิ่งไงล่ะค่ะ อึ๊บ นี่ สไตล์พิว โอ้ น้อง โอ้ย แต่แก่แล้วนะทุกคนนี่ ธรรมชาติป่าเห็ด ว้าว โอ้ โอ้ น้องแก่ไปแล้ว น้องแก่แล้วนะทุกคน ให้น้องเป็นเชื้อต่อไป ว้าว โอ้ เราจะให้เอายังไงเนี่ย น้องเกิดอยู่อย่างเงี้ย อึบ ว้าว ดอกใหญ่มากเลย โอ้ย มาเกิดแบบนี้ อึบ โอ้ นุ่มหมดแหละ แต่น้องเกิดแบบ อุ๊บ ได้อีกแล้ว โอ้ย ทุกคนเรามาเจอกันช้าไป น้องแก่แล้ว เละ ใหญ่มาก บิ๊กวัน